โอ้ย มันใช้ Hyper Fang นะท่านผู้ชม เรียบร้อย แตกละ เดี๋ยวเรือต่อ ต่อกันเลยนะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยว part นี้เราจะได้จบกลางทะเลนี่แหละท่านผู้ชม ดูจากรูปการแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานผมว่าเราน่าจะถึงจุดที่เออเราตายนะครับท่านผู้ชม ไหนดูสิ ข้างล่างนี่มีโปเกมอนมากมาย อืม ดูใน map สิ จุดที่เราตายนี่อีกประมาณหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชม อีกไม่ไกลละ แต่สำรวจไม่หมดเลยนะท่านผู้ชม เราก็เลยต้องมาสำรวจกันต่อนะ ไป จุดที่เราตายนี่ตูผมเออผมโง่เองที่ไปดันไปตกลาวาตายนะ อืม เทรนเนอร์ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวว่ายกลับว่ายกลับเลย นี่นี่เราต้อง โปเกมอน battle กลางน้ำ นี่ Flame Charge โอ้ยเออลืมไปว่าเราเสียเปรียบเรื่องธาตุเนี่ย แต่ว่าก็สู้ได้ไหมสู้ได้เลเวลสามสิบสองแล้วครับผมชี้หน้าเรา เอ้าเอ้ามีตัวเดียวแค่นี้ โอ้อะไรวะมีตัวเดียวเอง เดี๋ยวเราจะต่อเดินทางกันต่อด้วยกาไบนะครับท่านผู้ชม โอเคไป ลงกันเลย แม่ทำไมทำไมเราต้องมาตายแล้วก็เดินทางกันลำบากก็ยากเย็นแบบนี้ด้วยนอ แม่ถ้าผมระวังกว่านี้ก็ดีจริง เนียส เออ อะไรมันชื่ออะไรซีนาขา คาขึ้นขาเวลสามสิบแปดเลย มันหนีได้ไหม หมายถึงเราหนีได้ไหม อ๋อได้นี่หว่า อืมแครบนะครับผมโปเกมอนปู เออใครใครดูก็รู้ว่ามันเป็นปูแหละแม่ งงใจ อ่า อืมต้องอ้อมทางนู้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมทางนี้ ปั๊บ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  ผมว่าใช่แหละกะ โอ้โอ fisherman โอ้ You got something you want me to take a load? Oh, the fishy rod is the best consideration. ถ้าเราตกปลาในนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมไม่เคยลองมาก่อน อย่าบอกนะมันจะได้ปลาหรือจะได้มันเป็นคอยคิงอะไรเงี้ยไม่น่าใช่มั้ย คุณโอ fisherman หรือ เออเป็นนักตกปลาตำนาน I got away what the fuck What the hell ไปไปกันต่อท่านผู้ชมเสียเวลา อืม สกังพูนะท่านผู้ชม อืมฮึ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  นั่นโปเกมอนเทรนเนอร์กลางน้ำอีกแล้ว อืม นั่นมันที่ที่เราผ่านมาแล้วอย่างโปเกมอนเซ็นเตอร์กลางน้ำนะท่านผู้ชม เออลืมไปกาไบมันว่ายน้ำไม่ได้ ใช่ไหมเราน่าจะมาเราน่าจะเคยมาแล้วนะ เราได้ผมได้ pickaxe มาจากไอ้นี่นะครับผมจากเอ่อหมู่บ้าน หมู่บ้านทะเลทรายนั่นแหละครับที่เราผ่านมาไหนดูสิ มีร่องรอยป่ะ ชัดเจนเราเคยมาแล้วท่านผู้ชมไปเราใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเราจะจบกันที่ถึงตรงนู้นแล้วกันนะถึงตรงนู้นเสร็จก็คือพอเลิก จบใน part นี้เลย ไหนๆเราก็ไม่ได้เล่นกันตั้งนานละ อ่า เก้าร้อยเมตรอีกไม่ไกลเกินเอื้อมนะจ๊ะหมู่บ้านอีกห้าร้อยส่วนการตายเลยแปดร้อย เราไปตรงหมู่บ้านแล้วเราก็เดินทางมาตรงนั้นก็ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมมันได้เหมือนกันนะ ไปยาวๆครับพี่น้องยาวๆ ตาดำตำตำตาดำ โปเกมอนเทรนเนอร์กลางน้ำแกเวลเท่าไหร่ เวลเท่าไหร่ สามสิบห้าโอเคเยอะไปเลิกเยอะเกินไปไม่ได้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ไปดูแผนที่ อืมถ้ามีลาพาสสักตัวหนึ่งนี่โอ้โหเดินทางสบายใจบือสดิบโรเลย แถมโปเกมอนธาตุน้ำไม่ใช้ด้วย แต่มันหายากนะครับผมลาพาส เพราะฉะนั้นเราไม่เราไม่ได้เจอมันง่ายๆแน่นอน ถ้าจะจับผมจะต้องไปจับแบบคอยคิงแล้วก็มาเปลี่ยนร่างไปเกลาดออีกทีหนึ่ง อะไรงี้นะ แต่ว่านั่นก็ยากอีกทีอ่ะ อันนี้แบบมันไม่โหลดเลยเราไม่เจอเกาะวะเนี่ยอ๋อแบบไม่โหลด เทรนเนอร์เลเวลยี่สิบเก้าโอเคช่างมันละกันไปแล้ว โปเกมอนเซ็นเตอร์กลางน้ำอีกแห่งหนึ่งที่เราไม่ได้มาดูนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราน่าจะไม่ได้มาดูจริงๆงั้นเรามาจบกันที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ตรงนี้แทนละกันนะคลิปนี้อาจจะได้ดูแปลกๆผมก็ต้องขออภัยแม่ยังไม่ทันพูดเลยโปรแกรมแม่งตัดแล้วเดี๋ยวเรามามามาไอ้นี่เนี่ยมามามาตัดบทเออมาทำมาขึ้นตรงนี้ อือ นี่ไง นี่ นี่เราจับ เบิร์ดมาได้ด้วยนะท่านผู้ชม เอาละครับก็ เอาละครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบ Minecraft Pixelmon นี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Come here, girl. Come to the back. V I P. Drinks on me. Let me see what you're twerking with. Look at those hips.
You make me smile. Go ahead, be gone with it. Go ahead, child. Go ahead, be gone with it. Get your sexy out. Go ahead, be gone with it. Get your sexy out. Go ahead, be gone with it. Get your sexy out. Go ahead, be gone with it. Get your sexy out. Go ahead, be gone with it. Get your sexy out. Go ahead, be gone.